นี่คือการพบปะ กันนะครับของทีม ส่งเสริมการท่องเที่ยวมุกดาหารนะครับที่นัดกันที่ร้านคกไม้ไทยลาว ก็ส่วน ก็ทยอยกันมานะครับก็ประมาณว่าสักสามสิบคนจากส่วนต่างๆจาก อดีตสหายหรือว่าศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยภูพานนะครับที่เคยเข้าป่าช่วงหกตุลา แล้วก็สายของพรรคสังคมนิยมและก็สายของ ทีมมุกดาหารนะครับ ดังนั้นนี่ครับขอให้ดูบรรยากาศนะครับ ผมจะอันนั้นฮะ ครับ ครับ ดูครับก็มันก็เห็นบ้างนะครับ เห็นเห็นบ้างแล้วก็ดูกัน
สดานะเอาเข้มจังหน่อยนะ
อ่า
ถ้าถ้าไม่ได้ค้นหนังสือเก่าหามาอ่านก็ไม่ไม่เดินมาถึงวันนี้
หนังสือ สมรภูมิบาลของอุดมศรีสุวรรณ
เออนั่นน่ะเล่มนั้นน่ะ
เป็นหนังสือเล่มที่ วันนั้นที่ผมตาม
พอดีตอนหมอเขาเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลอะไรโรงโรงบวช ปรากฏว่าเป็นพื้นที่ที่ เป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์พอดีเลยสนใจ แต่เขา มาอ่านหนังสืออุดมศรีสุวรรณ สู่สมรภูมิภูพานที่เคยลงในมติชน ก็เลยติดตาม
ปีที่แล้วพี่น้องไปขุดไร่ ได้เงินสองแสน
อ่าฮะที่เพชรบุรี
เขตงานเพชรบุรี เข้าใจว่าเขตงานเพชรบุรี ไปขุดอะไรนะ ไปไถไปไถ
เขาไปไถไร่ไปไถปลูกมัน
ไปไถไร่ แล้วไป บล็อก บล็อกกระสุนน่ะบล็อกกระสุนน่ะแต่ว่าอัดจระบีอย่างเดียว
เขตเขตสู้รบเก่าเนี่ย
ครับครับครับ
สองแสน
ไปสอง
แสนห้าร้อยสมัยเก่า ยังใช้ได้อยู่ไหม
ใช้ได้ครับเพราะว่า
บวกไม่ตอบ
เพราะว่า ในนั้น ใส่พลาสติกและอัดด้วยจระบี บวกนี้ไม่เข้า
โอ้
เพียงแต่ พอมันซีดนิดหนึ่ง ใช้ได้
เอามาใช้ได้เอามาแลกเป็นเงินปัจจุบันได้
ครับครับได้เลย
ลุงครับรบกวนลงซื้อให้แหน่ครับ น้องน้องเยี่ยมเมนูแหน่
ไอ้น้ำไอ้น้ำ ไอ้น้ำ ไอ้น้อง ล่ารายชื่อ ลุงที่มาคน ในสมุด
เขาเป็นพ่อเขาเป็นระดับนั้น
ครับผม
ไม่ได้ยินต่อไปยังไง ต้องฟัง นั่นคือบางคนเนี่ยไปขยาย
แสดงว่าแอบฟังพ่อ
ไอ้มามันก็มาบริษัทไอ้มาไม่ได้พูดเองเลยเก่งมันก็จะมีไอ้ ไอ้ปไอ้ปวินหรือไอ้ ไอ้ คนเทียม
คนป่าคนบ้าน
เนี่ย คนป่าเทียมแต่ดูคนบ้านวันนี้จะไม่
ในนามสามสิบเท่าไหร่ปีนี้สี่สิบ
ผมยังได้สามสิบอยู่ฮะ
นะ
ยังได้สามสิบอยู่ไหมฮะ
น่าจะสามสิบเศษ สามสิบเศษ
สี่สิบเอ็ดแล้วครับ
สี่สิบเอ็ด
โอ้ขอบคุณมากครับ
แล้วอย่าถามเลย แล้วอย่าถามว่าอะไร
ผมถ่ายเอาบรรยากาศหน่อยครับถ่ายคลิปวิดีโอไว้ไม่ไม่มีอะไรครับเพราะว่าเราก็คุยกันเรื่องทั่วๆไปไม่ใช่เรื่องลับ ครับครับถ่ายหน่อยฮะ
อันนี้อันนี้ช่องไหนครับ
เฮ้ยช่องนี้แหละเดี๋ยวดูเลยเห็นไหมเห็นเห็นไหมดูดิ เห็นเห็นหรือเปล่าดูดิเห็นไหม ได้พวกลุงไหมพวกนั้นน่ะได้ป่ะ อ้าวอ้าวอ้าวเอ้ยนี่คือ ดงหลวงหรือชัยนามสุขใส และนี่คือ ยุติธรรมพิมพานนท์ลูกที่สมาน นะครับ อ่านั่นนะครับก็นี่ทายาทมามาจริงนะครับนี่ฮะทายาทมาจริงขายเห็นนะครับและทางน้องขายใหญ่คือนพดลสหาย สอดลดาวโตครับ อ่าอยู่นั้นแล้วก็ เลเลขา พรรคสังคมนิยมคือคุณวิรัตศักดิ์จิรวาพงศ์ อ่าถัดมาคือหมออนุวัฒน์แก้วเชียงหวางนะครับอันนั้น เสื้อสีน้ำฟ้าน่ะนะดรสมคิดหอมเนตรฉัดหัวโตนั่นคือเจ้าภาพงานนี้ดรณัฐวุฒิ
อยู่นครสวรรค์
เออรุ่งวงศ์นะครับครับ เอาเป็นบรรยากาศนะครับเอาเป็นบรรยากาศครับเพื่อให้รู้ว่าเรามาพบปะกัน คุยกันได้ครับเอาไว้ที่ก่อนนะขอโทษ
เอาไม่ต้องรบกวนแล้วครับ ผมไม่อยู่กับท่านสมคิดผมเห็นหน่อยนะเอาเบอร์โทรศัพท์ไป
อ่านอ่านคุยกับผมได้เลยนะเพราะว่าผมก็ ต้องอ่านหน่อยจะได้เป็น เราจะได้เชื่อมต่อ ข้อมูล
ผมนี่ เป็นลูกศิษย์ อย่างเยี่ยมนี้มา ก็อยู่กับยงยโสธร อ่า ไม่ต้องเขาเขียนว่ารับรายการ สายตำรวจรับรายการยังอยู่ในรายการผมจะเนี่ยโดนปัญหา ปัญหาที่ว่าสังคมไทยตอบไม่ได้ฮะเฮ้ย ผมยังสงสัยตำรวจมันควรจะยุบ เพราะอะไรไอ้งาร้องเพลงมาตำรวจไม่ได้นี่ว่า ฮะ ฮะร้องเพลงมาตำรวจไม่ได้อ่ะเฮ้ยใช่ไหม ผมต้องเที่ยวโสเภณีแพงขึ้นกว่าเดิมอ่ะ เพราะอะไร เขาต้องเสียค่าตั๋วครับ หญิงบริการทางเพศมาจากประเทศพม่าประเทศพม่าต้องเสียค่าค่าน้ำอ้าวไอ้ห่ามันก็ไม่ใช่ดิ ฮะ เฮ้ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่แล้วนะ
ตอนนี้มัน อะไรผิดผิดไหมที่มันถูกหมดไหมที่เป็นเป็น
ที่เตียงดูแลร่างกาย ดูแล แล้วก็ที่ตอนนี้ที่เรา แต่ภูพานก็ลงที่เรียนลงไป มัน แต่ตอนนี้
โอ้ได้ได้ได้ตกลงตกลงท่านเป็นเป็นเลขาใช่ไหมนี่
มานาน สองห้า หกสิบหกมันสองสาม
ดีดีดีครับดีครับท่านท่านโทษชื่อ
ท่านลงปีสองห้า ยงลงจากปี
เวสสุวรรณ เป็นเลขาต้องจดบันทึก การประชุมวันนี้นะครับ
สหายก้าวแย้งมาว่าผมลง
ไว้ไว้อยู่นะ ได้ได้ครับไม่ไม่เพราะว่า
ที่รายงานเก่าว่า
มันมันอาจจะต้องมีอะไรต้องประสานต่อ
สองพันร้อยสิบเก้าสองพันร้อยสิบสี่ ไม่ใช่
ใช่ไหมเพราะว่า
รุ่นสุดท้ายที่ลง
อันนี้มัน
คือรุ่นสหายเก้า
เป็นวาระเริ่มต้น
ลงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ
ใช่ใช่ใช่
เหวงตัวอย่าง แต่ก็มีใช่ก็ ใช่ สองแปดลงกัน
ชื่อจริงชื่อยุติธรรม ชื่อเล่นชื่อปอครับ ปอ
อ่าตรงนี้ อันนี้ไม่อร่อย
แล้วยังไม่ได้เหลือลงสาม แล้วบางคนยังไม่ยอมลงยังมีอยู่นะ ไม่ลง
ยังไม่ลงอยู่มีเมียมีลูกไปเลยใช่ป่ะ
อยู่รุ่นแม่ดูเลย เอออยู่รุ่นออกลูกออกหลานยังไม่ลง
แล้วมันสบาย เอาสั่งเด้อสั่งเด้อ
ครับ
เพราะว่าได้ได้ยินจากพ่อเขาเล่าตั้งแต่สมัยเขายังมีชีวิตอยู่ เขาไม่ได้มีโอกาส
ผมอยู่ป่าด้วยกันแต่ว่ายังไม่เคยเจอท่านไขแสงเลยนะ เพราะเขาจะถือว่าเป็นบุคคลอีกระดับหนึ่ง
อ๋ออีกครั้ง
อีกขั้นหนึ่งอีกขั้นหนึ่งเนี่ยจะไม่ได้เจอ
อ๋อมันไม่ลงป่า
เพราะว่าเพราะว่าวัยวัยผมกับวัยคุณพ่อเนี่ยห่างกันห้าสิบปี
ห้าสิบปี
ห้าสิบปี
อะไรครับ
เขา
ติดคุกร่วมกันกับพี่ชาย
เอาท่านประวุฒินี่ติดกับท่านไขแสงคดี คดี
พี่ศักดิ์กับไขแสง
เราติดด้วยกันหมดเลยท่านติดจับติดหมด
ด้วยกัน
อ๋อท่านติดจับ
ท่านไขแสงออกมาก่อน ที่ผมออกมาหลังสุด ออกมาปี ศูนย์หกแล้วติดหกปี
ยังไม่เกิดเลย
ประวัติศาสตร์เออ
พี่ศักดิ์ออกมาก่อน